เมื่อวันที่18กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริษัทแพรราชะเทวีกรุ๊ปจำกัดมหาชนนำโดยคุณอักขวสุวรรณประกอรองประทานได้เป็นตัวแทนภักธุรกิจจากแพนคอสเมติกแพนคลินิกและราชะเทวีคลินิกมอบเงินทุนจำนวน5ล้านบาทนะคะให้แก,ดก่ดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณาสุขเพื่อสนับสนุนให้แก่กลุ่มอาสาสมัครได้ใช้เป็นทุนหมุนเวียนให้ผู้ที่สัมผัสเสี่ยงจากโรคโควิด -19 ซึ่งอยู่ระหว่างการแกตัว เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในชุมชนโดยเงินทุนที่บริจาคนะคะจะนําไปใช้กับกิจกรรมพัฒนาชุมชนวิถีใหม่จํานวน1000ชุมชนนศูนยะ์นการค้าเซนทลเวอร์อีกทั้งนะคะแพนคลินิกราชเทวีคลินิกและผลิตภัณฑ์แพนคอสเมติกอย่างได้มีการจัดเปิดอบรมนะคะให้กับผู้กักตัวเข้าร่วมกับแมกเนตออนไลน์ช็อปนะคะและการสอนวิธีการทําธุรกิจออนไลน์ให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยึ่งคือจากโครงการชุมชนวิถีใหม่นะครับตัดตอนโควิด -19 ของกรม สุขภาพบริการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพอเราได้ทราบว่า,าได้มีโปรแกรมเอาดิจิทัลแพลตฟอร์มเข้ามาใช้ให้กับประชาชนแล้วก็ได้ผลดีนะฮะหลายหลายๆชุมชนเนี่ยนำไปใช้และสามารถป้องกันตัวเองได้ดีก็พบว่าในช่วงที่มีการระบาดของโควิดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย จำนวนผู้ติดเชื้อโควิดก็มีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกัน<ๆ>การกักตัวเนี่ย<ๆ>ก็จะต้องมีจํานวนปริมาณที่สูงขึ้นทั้งผู้ที่ได้รับเชื้อโควิดและผู้ที่อยู่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิดทั้งแพนเองเนี่ยเราได้พัฒนาแพลตฟอร์มเราเรียกว่า UDE e Commerce แพลตฟอร์มขึ้นมาในการขายธุรกิจออนไลน์ผ่านทาง a c e b o o k นะฮะแล้วก็พบว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลก็ค่อนข้างจะดีเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถวิเคราะห์ สามารถชี้จุดอ่อนจุดแข็งของการทำธุรกิจออนไลน์ได้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดีก็เลยคิดว่าในระหว่างที่ประชาชนกักตัวเนี่ยเขาก็จะขาดรายได้แล้วก็เหงาอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ ก็น่าจะใช้ประโยชน์จากตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวก็เลยมีการนําเสนอทางกลุ่มว่าถ้าเราสามารถมีส่วนช่วยคอนท r i b u n ด้วยเอาสินค้าที่ดีและมีประโยชน์จากเครือของเราคือแพลนราชทีวีกรุ๊ปเนี่ยจะมีแพลนคอสเมติกปรดักตมีราชทีวีคลินิกมีแพล Credit, แนคลินิกซึ่งมีดักตเป็นหลายร้อยตัวนะคะะระับแลรดักตพวกนีน้ก็เป็นเรื่องความงามและสุขภาพอยู่แล้วซึ่งมีราคาไม่แพงซึ่งทางกลมก็เลยพิจารณาว่าเออเห็นชอบด้วยว่าถ้าเราสามารถเอาแพลตฟอร์มน,นี้เนี่ยมาสอนให้กับประชาชนได้ใช้เป็น แล้วก็ได้ขายสินค้าเป็นแล้วก็จะได้ผลตอบแทนในการทํางานในการขายของด้วยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีทุกๆฝาก่ายก็เลยได้มีความสนใจที่เข้ามาร่วมสนับสนุนโครงการนี้นะฮะโดยแพลตฟอร์มที่เราสักเซสมาแล้วเนี่ยนำมาให้ประชาชนทุกของทุกคนได้ลองใช้เพราะถ้าทําขายไปแล้วระดับหนึ่งเนี่ยถ้าทําได้ดีหรือประชาชนในชุมชนหรือสอสมมเนี่ยมีรประสบการณ์ในการทําธุรกิจออนไลน,เน์เขาสามารถเอา สินค้าชุมชนของเ้าเองมาขายของผ่านออนไลน์โดยใช้แพลตฟอร์มของเราได้อันนี้จะเป็นสิ่งที่ที่เราคาดหวังว่าเออนี่คือส่วนที่เราสามารถคอนริบิวต์ให้กับสังคมเราได้นะครับโดยใช้แพลตฟอร์มที่มีประโยชน์ของเราแล้วก็ในการทำธุรกิจออนไลน์ผ่าน f c e e o o o อะ่ะหลายๆคนก็คงจะทราบว่า Facebook เ,เนี่ยเป็น ออนไลน์ที่ประชาชนคนไทยนิยมนะฮะมีสมาชิกอยู่ทั้ง45-60ล้านคนเชื่อว่าทุกคนมีม Facebook อยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะไถ่ถเพื่อจะดูแฟนคลับติดต่อพี่น้องตัวเองถ้าสามารถเอาตรงนี้ให้มาเป็นประโยชน์ในการขายของได้เดี๋ย คุณก็สามารถมันก็จะมีการบูสต์โพสเวลาทำโฆษณาประชาสัมพันเนี่ยเราก็จะมีคอนเทนต์ของรดักที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยให้เขานำสามารถไปโพสได้แล้วก็เงินทุนเนี่ยเราได้ตั้งบัตเจ็ตไว้ที่จะเอาเงินทุนสนับสนุนให้กับอสมรและชุมชนประมาณ5ล้านบาทเพื่อให้แต่ละชุมชนซึ่งมีอยู่ประมาณการเริ่มต้นเนี่ยประมาณพันชุมชนเนี่ยนำไปบุนเวียนแต่ละชุมชนเพื่อเอาสินค้าไปโพสต์ออนเฟซบุ๊กแล้วก็บูสต์โพส แต่และว,วันเนี่ยบางทีบูซูอาจจะได้จาก200บาท500บาทพันบาทเ,เป็นทุนหมุนเวียนเพราะเขาโพสต์ไปอาทิตย์หนึ่งขายของกลับได้เงินก็จะหมุนเวียนกลับมาหาเขาในการทำธุรกิจน,นี้ได้ไปอย่างต่อเนื่องโดยที่ประชาชนเองหรืออสมอเองเนี่ยไม่ต้องเอาเงินของตัวเองลงทุนเองแต่ก็จะมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทําไปแล้วเกิดประสบก,การณ์และประสบผลสำเร็จเนี่ยบางชุมชนหรือบางบางอสมอสนใจจะทำธุรกิจของตัวเองโดยการลงทุนของตัวเองก็ได้นะครับพอทำ เป็นแล้วอันนี้ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งเราก็ยินดีให้ความสนับสนุนนะครับตรงนี้จริงๆต้องตอบวพาะนะวันนี้ตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นมันเป็น,ปน,ปนสิ่งที่เรายังไม่รู้ว่าประชาชนจะมีศักยภาพได้แค่ไหนเพราะว่าหลังจากเข้ามาลงทะเบียนถ้าสนใจแล้วเนี่ยเราจะมีโคชชิ่ง เทรนนิ่งในการใช้โปรแกรมเทรนนิ่งในการกรอกข้อมูลเทรนนิ่งในการโพสเทรนนิ่งในการบูสต์เทรนนิ่งในการในการดูเรื่องระบบโลจิสติกตอบปัญหากับลูกค,ค้าซึ่งเราจะทำให้ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ย มันต้องมีการสกรีนพอเทรนแล้วสมมติร้อคนอาจจะทําได้จริงๆเหลือ20คน30คนก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นก็ทําไปเรียนไปพัฒนาไปแล้วก็เพิ่มไปเรื่อยๆคาดว่า3เดือนแรกเนี่ยน่าจะรู้ผลว่าเอาผุดเป็นยังไงต้องปรับกลยุทธ์อะไรกันบ้าง ประชาชนอ,อสมอผู้ที่ถูกกักตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหรือผู้ที่สัมผัสคนใกล้ชิดกับที่ติดเชื้อโคว,วิดสามารถนำแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยเข้าสมัครเข้ามาได้จากผ่าน QR Code นะฮะซึ่งเรามีใบปริวมีเว็บไซต์อยู่ในดูดี e c o m m e r c e c o m นะครับสามารถเข้าไปดาวน์โหลดดูรายละเอียดได้และบริษัทห้างธุรกิจอะไรที่สนใจจะมีโปรดักเข้าไปให้ประชาชนในชุมชนอ,อสมอเนี่ยมาขายเนี่ยก็สามารถลงทะเบียน เามาใช้แพลตฟอร์มเราได้นะครับโดยที่ปกติเนี่ยต้นทุนในการทำแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ยเราหักที่5%แต่ว่าถ้าเกิดเป็นโปรแกรมอันนี้เนี่ยจะคิดแค่2% 2%ที่ได้จากสินค้าธุรกิจอื่นที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยไม่ได้เอาเงินไปไหนนะครับก็คือจะเอาเงินที่ได้ในยฮะใส่กลับเข้าไปในชุมชนเป็นเงินทนหมุนเวียนต่อไปครับ เชิญชวน,ชนทั้งประชาชนมสอมอผู้กักตัวผู้ไม่ได้กักตัวผู้ทั่วไปรวมทัม้นธุรกิจเอกชนที่สนใจจะเข้ามาร่วมโครงการนี้นะครับสมัครเข้ามาได้ร่วมกันช่วยสังคมเราด้วยกันนะครับ